สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่น รวย 99 นะครับ มาเลย เรามาดูเหรียญจริงกันครับ ผมเอา3เหรียญนี้ก็แล้วกัน เนื้อ ได้มาเนื้อด้านล่าง นี้ไม่ใช่ว่าได้ราคาวัดนะครับ ราคาบวกครับผม ไป เช่าวัตถุมงคลมา ไม่ได้ครับไม่ได้ นะครับ ต้องยอมโดนบวกครับเพื่อ ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆ FC ได้ดูได้ ให้ดูกัน นะครับ เหรียญ นะครับเหรียญรุ่นนี้ 3K ครับ 3K 3 กษัตริย์ครับเหนือ3กษัตริย์ นี่รุ่นนี้เป็น เงินพ่นทรายครับนี่เป็นทองพ่นทรายทำไมผมถึงเอา3เหรียญนี้มา รีวิวครับเพราะ3เหรียญเนี้ย ชอบเป็นส่วนตัวเลยเพราะนี่เลยครับลงยามาให้ด้วยคำว่ารวย นี่ครับ นี่นะครับผมลงยามา ทั้ง3รุ่นนี้เลยครับเพราะว่าเนื้อล่างๆเนี่ยจะไม่มีนะครับลงยาแบบนี้นี่ครับ รวย 99นี่รวย 99นี่ครับสีหน้าแววตาหลวงพ่อ เกศาเป็นขีดเป็นเส้นๆเลยครับจมูก แล้วก็นี่ครับเล็บหลวงพ่อนี่ เลยครับ นี่เล็บ สวยครับสวย ชอบเป็นส่วนตัวเลยล่ะเหรียญสามรุ่นเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น เงินพ่นทรายทองพ่นทรายเนี่ยอัดกรอบสวยเลยเนี่ยสามกษัตริย์นี่ฮิตร้อนแรง ราคา 1,500 อัพแล้วนะครับนี่เหรียญ 2,500 แล้ว นี่ 1,500 1,500 วันนี้วันที่17เมื่อวานวันออกวัตถุมงคลวันที่16มีนาวันนี้วันที่17มีนาครับ นี่ราคา ขึ้นแล้วครับราคาโดดแล้ว ไม่ราคานี้สุดยอดแล้วครับเพราะว่า ยากมาก ไปลุ้นแทบ ผมไม่ได้กินข้าวกินปลาเลย ได้กินแต่น้ำรองท้องกลัวเขาเรียกคิวตื่นเต้นเหมือนไปเกณฑ์ทหารเลยครับ จับบัตรคิวกันเลย แจกบัตรคิวแล้วก็ไปจับไข่อ่ะลุ้นอ่ะ ว่า จะได้หมายเลขแถวที่เท่าไหร่ครับนี่เลยแบบนี้เลย ลุ้นกันเฮแบบเหมือนโดนใบแดงใบดำเลยครับผมนี่นะครับ นะสามเหรียญนี้ต่อโค้ดจะอยู่คนละที่กันนะครับนี่ตรงนี้จะอยู่ตรงบนคำว่าวัตโกครับนี่รุ่นรวย99ก็ เงินนะครับต่อโค้ดตรงนี้จะอยู่ ข้างหลังรวย99นะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้จะอยู่ด้านล่างครับ นะครับเป็นด้านล่าง แล้วก็มามีต่อโค้ดนี่ครับ นี่เลย นี่นะ นี่ ครับด้านหน้าด้านหลัง สวยงาม เห็นแล้วใครๆก็ชอบ เหรียญนี้ ในหลักพันเนี่ย เก็บได้เก็บครับ รีบเลยครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับทัก Facebook ผมมาเลย สมคิดไขตรีครับ ทักมาได้เลย เดี๋ยวผมมีราคาแบ่งปันให้ แต่ไม่ใช่ราคาวัดนะ ผมก็นั่นแหละครับราคาบวกครับผม นี่เลยครับ ความสวยงามนี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วครับ เหรียญเสมาวัดตะโกครับ นะครับ เห็นแล้วเป็นชอบ ของมาดูกล่องของว่าสวยไหมกล่อง ปึ๊บ นะครับ นี่ของสามเหรียญ ตอนนี้ผมก็จะมีเนื้อ ทองแดงรมดำ ทองแดงมันปู นวะ อัปปาก้าครับจะมีแค่ กี่รุ่น 1 2 3 4 5 6 7 7 รุ่นครับ วันนี้ที่ได้มา ใครที่ชอบนะครับย้ำนะครับใครที่ชอบ อยากได้ราคาแบ่งปัน ทักผมมาได้ที่ Facebook สมคิดไขตรีนะครับ ผมมีราคาแบ่งปันให้ วงเล็บเลยเน้นเน้น ไม่ใช่ราคาวัดกระซิบกระซิบครับบอกได้เลย เก็บได้รีบเก็บ ก่อนราคาจะโดดกว่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝาก ไว้เท่านี้นะครับขอ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจและกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ